สวัสดีครับคุณลูกค้าหน้าตาดีทุกท่านนะครับวันนี้เรามาแจกสูตรผัดพริกเผาหอยลายนะครับจากน้ำปรุงอร่อยทำกับข้าวไม่เป็นก็ทำอร่อยนะครับใครๆก็ทำได้ครับขวดนี้ขวดเดียวจบครับทำได้หลากหลายเมนูนะครับข้อดีของน้ำปรุงครับประหยัดเงินประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อเครื่องปรุงหลายๆชนิดครับเช่นน้ำมันหอยซอสปรุงรสผงปรุงรสน้ำตาลน้ำปลาซีอิ๊วขาวครับรวมไว้ในขวดนี้ขวดเดียวแล้วครับ ส่วนใครที่อยู่หออยู่คอนโดนะครับก็ประหยัดพื้นที่ในการวางเครื่องปรุงหลายๆขวดนะครับขวดนี้ขวดเดียวก็เพียงพอแล้วครับใครที่เพิ่งหัดทำกับข้าวนะครับทำกับข้าวยังไม่เก่งหรือทำยังไม่เป็นนะครับแล้วอยากทำให้เพื่อนหรือคนที่คุณรักทานนะครับขวดนี้ตอบโจทย์มั่นใจเซอร์ไพรส์คุณแน่นอนครับ ผมนำความสะดวกสบายมาให้ทุกท่านแล้วนะครับผมมาทำให้ชีวิตทุกท่านนะครับง่ายขึ้นในการทำอาหารให้อร่อยแบบไม่ต้องชิมเลยทีเดียวครับไม่ต้องเชื่อผมครับเพียงแค่คุณลองคุณก็จะรู้ด้วยตัวคุณเองว่ามันง่ายและประหยัดเวลาขนาดไหนในการทำอาหารให้อร่อยจากน้ำปรุงขวดนี้นะครับมาครับมาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับก็จะมีกระเทียมนะครับผมใช้กระเทียมไทยนะครับน้ำมันพืชนะครับ น้ำเปล่านะครับใครใช้น้ำซุปก็ไม่ผิดนะครับแต่ผมใช้น้ำเปล่าครับเพราะว่าน้ำเปล่าส่วนน้ำปรุงของเรานะครับ มันพัฒนาสูตรมาอย่างเข้มข้นแล้วครับน้ำเปล่าก็เพียงพอแล้วครับพริกเผานะครับ นี่ครับขาดไม่ได้ครับพระเอกของเราครับน้ำปรุงอร่อยนะครับใครทำกับข้าวไม่เป็นก็อร่อยครับนะครับหัวหอมหั่นนะครับพริกชี้ฟ้าเขียวแดงโหระพาครับ พริกแห้งจินดาปั่นครับใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับเพราะมันมีความเผ็ดของ อันนี้นะครับพริกเผานี่ครับหอยลายครับมาครับมาเริ่มทำกันเลยนะครับ เปิดแก๊สนะครับ ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ น้ำมันก็ไม่ต้องเยอะครับกระทะมันเป็นเทฟลอนอยู่แล้วครับประมาณ1ช้อนโต๊ะก็พอครับ เพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ น้ำมันร้อนนะครับใส่กระเทียมไปแต่จริงๆนะครับกระเทียมมันก็ใส่ไปได้เลยครับเดี๋ยวไปหอมเองครับ ผมชอบใส่กระเทียมเยอะครับเพราะว่า มันหอมครับตำแบบบ้านๆนะครับติดเปลือกหน่อยครับ ครัวบ้านๆครับ นะครับกระเทียมเริ่มหอมนะครับเริ่มเดือดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะใส่น้ำลงไปนะครับ เพื่อไปละลายนะครับพริกเผานะครับ ผมจะทำน้ำปรุงก่อนนะครับเมนูนี้ครับน้ำผัดนะครับ พริกเผานะครับ ใส่ไปครับ อันนี้ผมเอามาเผื่อใครชอบประมาณ1ช้อนโต๊ะก็พอครับ ถ้าใครชอบ เยอะก็ใส่เยอะได้ครับไม่จำเป็นครับว่าจะต้องปริมาณเป๊ะๆครับ นี่ครับน้ำปรุงครับพระเอกของเราครับน้ำปรุงอร่อยของเรานะใครทำไม่เป็นก็ทำอร่อยนะครับ ใส่ครับละลายให้เข้ากันนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพริกเป็นหอยลายนะครับ ใส่ไปครับเดี๋ยวน้ำมันจะออกมาอีกครับ อันนี้ใส่ไปได้เลยนะครับหอมนะครับ เดี๋ยวมันจะนิ่มหวานนะครับ พริกครับใครชอบใส่ก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับเพราะมันก็มีรสชาติอร่อยของมันผมใส่ครับผมกินเผ็ดครับ แนะนำให้เป็นพริกแห้งครับอันนี้พริกสดไม่ค่อยจะดีครับเพราะว่ามันได้ไปในทิศทางเดียวกับพริกเผานะครับ ตวัดนะครับ คลิปเราจะช้าหน่อยครับเพราะว่าเราใช้กระทะปิกนิกนะครับ เพื่อง่ายต่อการถ่ายทำนะครับ แล้วเราก็จะไม่ตัดต่อคลิปนะครับก็จะให้เห็นนะว่าทำจริงๆแล้วเวลามันเท่าไหร่นะครับได้ชัดเจนไหมครับ เดี๋ยวหอยลายมันจะน้ำมันจะออกมาอีกครับ เดี๋ยวพอหอยลายเริ่มฝาเป็นสีนะครับ สีส้มนะเริ่มใช้ได้ครับ ส่วนพริกชี้ฟ้ากับโหระพาค่อยใส่ทีหลังครับเพราะว่าใส่ไปเดี๋ยวมันจะเหี่ยวไม่สวยนะครับ ตวัดนะครับเอาข้างล่างขึ้นบนครับ พอหอยลายอ้าก็เริ่มใช้ได้ครับ ก่อนทำก็ล้างให้สะอาดนะครับอันไหนมีโคลนก็อย่าใส่ไปครับมันจะทำให้ โต๊ะอื่นมีกลิ่นไปด้วยครับ ใกล้สุกแล้วครับสีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับเห็นครับ ครับ แล้วแต่คนชอบครับ ถ้าสุกมากเนื้อมันจะหดนะครับ ผมจะไม่ให้มันสุกมากครับ เอาแค่สุกพอดีกินนะครับ พอเริ่มอ้าก็ใช้ได้ครับ ครับเริ่มเดือดแล้วครับ เอาแล้วครับ ใส่พริกไปครับชี้ฟ้าเขียวแดงครับเพิ่มสีสันนะครับและความหอมครับ โหระพาใส่ไปได้เลยครับเพราะว่ามันสุกแล้วครับ นะครับ ระวังบางทีครับพอดีมันบางทีมันเขี่ยมากหอยมันก็หลุดออกจากตัวครับ แต่นี่มันสดครับไม่ค่อยหลุดครับ ซื้อจากทะเลหน้าบ้านครับ เอาละครับเสร็จแล้วครับ หอยลายผัดพริกเผาของเราครับขออีกทีครับ โอเคครับ ปิดแก๊สครับ ใส่จานครับ อาหารของผมนะครับจะไม่ค่อยแต่งอะไรมากครับเพราะว่า มันสวยด้วยเครื่องเคียงของมันอยู่แล้วนะครับ หอยลายผัดพริกเผาครับ ใส่จานและใส่ใจไปด้วยครับใส่ความอร่อยไปด้วยครับ น้ำปรุงของเราอร่อยครับโอ้โหขอโทษครับเดี๋ยวค่อยเก็บนะครับ อนุญาตใช้มือนะครับ ล้างมือให้สะอาดครับ เป็นพ่อครัวนะครับ เสร็จแล้วครับ หอยลายผัดพริกเผาครับ จากน้ำปรุงอร่อย ใครทำกับข้าวไม่เป็นก็อร่อยครับ นี่ครับ น่ากินไหมครับ QR code หน้าขวดนะครับ ผมมีให้ทุกท่านนะครับ สแกนเข้าไปครับ ดูครับ ผมแจกฟรีครับ มีหอยลายผัดพริกเผา ผัดฉ่า ราดหน้า ผัดซีอิ๊ว หมักหมูกระทะ หมักหมูแดดเดียว มีหลากหลายเมนูครับ สแกนเข้าไปดูครับ ผมแจกฟรีนะครับ มาครับ มาลองชิมกันเลยครับ ร้อนครับ ไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับ ขออนุญาตวางครับ มันร้อนมากครับ มาครับ นี่ครับ ตักครับ หอยลายครับ นี่ครับ ชิมครับ อื้อหือ หวานเจี๊ยบครับ อร่อยมากแบบไม่ต้องปรุงครับ เอาละครับ วันนี้ผมไปก่อนครับ ขอให้ทุกท่านและคนที่ทุกท่านนะครับ มีความสุขในการทำอาหาร และรับประทานอาหารในมื้อนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ